วันนี้โอกาสดีนะคะ จะพาไปชมทุเรียนค่ะ เจอแล้วค่ะ ทุเรียนถูกใจไม่ต้องไปหาซื้อจากไกลๆมันอยู่ในทบนี่เอง เมล็ดเล็กมากค่ะ เนื้อเยอะ หวานหอม กรอบนอกนุ่มในค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วจะพาไปชมค่ะ ต้นทุเรียนนะคะ ทุเรียนค่ะ ทุเรียนอยู่ท่าบ่อค่ะ อยู่คุ้มป่างิ้วนะคะ ต้นบักใหญ่เลยค่ะ ต้นบักใหญ่เลย ดูลูกพาไปดูลูกทุเรียน เนี่ยค่ะ ออกลูกดก ปีนี้ได้ประมาณจากลูก
ประมาณสามสิบกว่าลูกจ้ะ
ปีนี้น่ะ
จ้า
พาดสามสิบกว่าลูก
อันนี้แม่หมอกับเขาไปเบิ่งใกล้ๆมันอยู่ทางคุณ
คุณน่ะ โอ้เพิ่นเอาฟางมัดอ่อนต้นเอ็นเต้นอยู่
นั่นแหละมันมันมันหลุดลงหันเป็น
เหรอ
ถ้าแม่นเป็นห้าสิบหกสิบเลยใหญ่ใหญ่กว่ากำปั้นแล้วก็โลน
อ๋อ
จ้า
มัน มันอันบ่จับเนาะ แต่ว่าดอกหลายบ่
จ้ามันฮ้อนหลาย
ดอกหลาย
จ้าดอกดิอู้ย
นะคะทุเรียนค่ะ ปีนี้ออกลูกประมาณสามสิบลูกเลยค่ะ ประมาณสามสิบลูก หอยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ทั้งเทิงพุ่นพุ่นนะคะ โอ้ยสะอ่อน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 ต้นบักทุเรียนปาดปลูกจักปีแล้วนี่นะ
เอ้าแต่หนูมาอยู่นี่ตั้งปีสามห้าพุ่นนะคะ
แต่ปีสามห้าพุ่นน่ะ
วันนี้ตาเอามาปลูกก็บ่แม่นสามห้าคือสามหกบ่นี่
สามสามห้า
จ้ะหนูมาอยู่นี่ปีสามห้าปีปีนี้
สามห้า พันปลูกตั้งแต่นายนวลอันมาอยู่พุ่นบ่
จ้า
โอ้ยเส้นก็สามสิบปีละสั่นน่ะเนาะทีนี้เหลือเท่านี้นะคะ ทุเรียนค่ะ อยู่ท่าบ่อคุ้มปังงิ้วนะคะ
<laughs>
ถ้าใครอยากได้ถ้าใครสนใจมาจองเลยนะคะ นี่ไง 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 อยู่คุ้มปังงิ้วค่ะ
หมอนทอง
หมอนทองนะคะ หวานกรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ โอ้เพิ่นเอาลงมือเสานี่
ค่ะ
เอาลงมือเสานี่หกหน่วย อันนี้ที่เหลือนะคะ เหลือประมาณจากหน่วยนี่นะนวล
เอาลงเมื่อเช้านี้แปดหน่วยพุ่นเด้
ฮะ
แปด
เอาลงแปดหน่วยเพิ่นวะ
ค่ะแปด
ปาด
ร้านกินสอง
โอ้หลานกินสองก็เลยไปขายแบ่งขายเออจ้าจ้าจ้าโอเคสี่กับอีกอันนึงไปแบ่งขายแล้ว
เอาให้แม่หมอสามมาดิ สามสี่ สามสี่ห้าหก
อืมอืมอืม
เจ็ดแปดเก้าหน่วยเอาลงเก้าหน่วย
มื้อเช้านี้น่ะ
จ้าจ้า
เช้านี้เอาลงเก้าหน่วย
ค่ะเก้าเก้าเก้า
<laughs> เหลือเท่านี้แหละค่ะ เหลือเท่านี้แหละ
ใครสนใจจองได้เลยเด้อ
เทคนิคการเลือกทุเรียนนะคะ ต้องเลือกทุเรียนที่มันมีอายุเยอะๆ เพราะว่าเปลือกมันจะบาง ถ้าทุเรียนที่เพิ่งออกลูกปีสองปีสามปีเปลือกมันจะหนาค่ะ ต้นนี้น่ะชิมแล้วนะคะ ได้ได้ชิมแล้วเมล็ดเล็กมากๆเลยเนื้อเยอะค่ะ เป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง voranuch Channel จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณค่ะ